สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับ ตอนนี้ก็มาเก็บลูกน้ำเต้าเห็นลูกอย่างนี้นะครับ หนักประมาณสี่โลเกือบห้าโลนะครับนี่หนักมากๆเลยลูกใหญ่มากครับ อันนี้น้ำเต้าเขาเรียกน้ำเต้าเอ่อบอลลูน ลูกบอลลูนนะครับ หรือน้ำเต้าลูกโป่งนะครับ เพราะการดูง่ายๆคือน้ำเต้าลูกโป่งมันจะมีทรงอย่างเงี้ย เหมือนเราเป็นลูกโป่งนะครับ ลูกโป่งที่เด็กเป่าเล่นนะครับโค้งนี้ละกลมนะครับ ที่ลุงดำก็ตัดออกจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ตัดจากตรงนี้ อู้ลูกด้านในอ่ะเพราะรุ่นนี้มันแก่ไว แก่ไวแล้วก็ แก่ค่อยทยอยแก่นะครับ ตามอายุของเขา นะครับอันไหนแก่ก่อนก็ตัดก่อนนะครับ แก่คนไหนแก่ไวหมายถึงว่าแก่ก่อน ลูกที่แก่ก่อนมันก็ อยู่ตรงนู้นครับตรงนู้น นะอยู่ตรงนู้น มีน้ำเต้าเยอะแยะเลยนะครับนี่ นะครับ น้ำเต้าลูกโป่งนะครับ ลูกโป่งมันจะเป็นทรงแบบว่า ทรงกลมแล้วมันก็ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เป็นเงินคอดนี้หน่อยพอหลังจากนั้นมันก็จะดันตรงนี้กลายเป็นลูกโป่งเหมือนลูกนี้ นะครับ ลูกนี้ก็ดู ดูขั้วนะครับดูขั้วของ ตัวนี้นะครับขั้วเขาจะกลมดิกเลยครับ ทรงกลมอย่างเงี้ยนะครับเหมือนลูกโป่งนะครับนี่ นะครับ ตอนแรกก็จะเป็นแป้วคือที่จับนะครับ แล้วที่จริงลูกเนี่ย ลูกที่แม่พันธุ์จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวลูกแก่มันจะเลือกสี นี่ครับ ของลุงดำอยู่เงี้ย วันนี้ลุงดำก็จะมาให้ดูว่า การตัดน้ำเต้าว่าแก่แล้วไม่แก่แล้วตัดยังไง นะครับ ตัดแก่แล้วก็คือว่าลูกน้ำเต้าแก่แล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วเราก็จะลูกมันสีน้ำตาลเนี่ย แล้วเราจะรอมันจนเป็นสีน้ำตาลหมดเลย ขั้วนี้สมมตินี่ก็ลูกอ่อนนะแต่เราจะสังเกตตรงนี้ครับ พอลูกมันใหญ่ๆเสร็จแล้วขั้วตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลหรือเขาเรียกว่าเถามันแก่แล้ว ตัดตรงนี้นะครับ อย่าไปตัดแถวแถวนี้ไม่ได้นะครับ ตัดทั้งขั้วมันเลย ถ้าตัดกลายมันจะ เป็นอาหารที่ไปเลี้ยงที่อื่นได้ อย่างสมมุติเราตัดตรงนี้เราไปตัดสูงๆอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้มันจะไปเลี้ยงลูกอื่นได้นะครับ ตัดขั้วใกล้ๆนี้พอนี่ ตัดหลังจากขั้วนี้ตัดปุ๊บเนี่ยนะ แต่สังเกตยังไงที่ทำให้ลูก น้ำเต้าบอลลูนหรือน้ำเต้าลูกโป่ง แก่แล้วจะดูยังไง เราก็มาดูอย่างนี้ครับอย่างแม่พันธุ์เนี่ย ดูแล้วทีนี้เราตัดมาแล้วนะ ตัดลุงดำตัดไปลูกหนึ่งแล้ว เพราะนั้นมันเกิดก่อนแก่ก่อน พอหลังจากนั้นก็เนี่ย พอมาก็ให้มันแก่อย่างนี้ แล้วก็ดูขั้วมันครับ และทีนี้ปล่อยทิ้งไว้นานๆมันจะอย่างเงี้ยสั่นนะแก๊ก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 นะมีลูกอยู่ในนั้น มีเมล็ดอยู่ในนั้น แต่เวลาเราตัดไปแล้ว ห้ามปอกนะครับ ห้ามปอกหรือห้ามทุบลูกมันนะครับ นะครับ ห้ามทุบห้ามแกะเมล็ดออก มันอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ สิ่งสำคัญมันอาจไม่สมบูรณ์มา นะครับไม่อ่านไม่สมบูรณ์ เราดูเถาวัลย์ตรงนี้ที่เราจะตัดได้เมื่อกี้ลุงดำตัดมาหนึ่งอันนี่ครับตัดเนี่ย จะดูเถาวัลย์ตรงนี้เนี่ยเถาวัลย์ที่ที่เขียวๆแกอย่าไปตัด ดูเถาวัลย์ตรงนี้แก่แล้วเนี่ยแก่แบบ แบบพูดง่ายๆให้ให้รอจนแก่จนตายเลยอะ ตายเลยก็เรียกว่าถ้าตายเถาวัลย์ตายแล้วมันก็จะเป็นสีเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ยเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ตัดแต่ข้างบนนี้ที่เป็นเขียวๆอย่าไปตัดนะครับ เพราะเถาวัลย์มันอาจจะมี สี่ห้าลูกก็สิบลูกต่อจากนั้นไปเราตัดแล้วมันจะตายหมดนะครับเราต้องตัดแค่ใกล้ๆขั้วมัน พอตัดได้แล้วปั๊บเราเอาเม็ดผ่าเม็ดเลยได้ไหมอย่าเลยครับ อย่าใครเข้าใจผิดว่าพอตัดแก่แล้วตัดเอาเม็ดผ่าออกมาปั๊บ แล้วเอาเม็ดไปทำปลูกเลยไม่ได้นะครับ ต้องรอให้น้ำเลี้ยงในนี้ รอรอให้เขาอยู่อย่างนี้ไม่ต้องผ่าก่อนครับ ให้อยู่อย่างนี้จนเขาแห้ง แห้งเสร็จแล้วปั๊บเม็ดน้ำเต้าจะสั่นนะแก๊ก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 เราค่อยผ่าเม็ดมาปลูกนะครับมันจะได้ช่วงเวลาของเขาพอดี บางคนตัดแล้วก็ผ่าเลย ผ่าเลยทีนี้ไอ้เม็ดที่มันยังไม่สมบูรณ์นะ อาหารที่อยู่ในในลูกนี่ มันจะไปเลี้ยงเม็ดอยู่ เลี้ยงไปเลี้ยงมาจนเม็ดสมบูรณ์เสร็จแล้วเราค่อยผ่า มันจะดังแก๊กแก๊กและแห้งแบบลูกที่เราห้อยไว้ตรงนี้ห้อยเป็นตัวอย่างแบบแม่พันธุ์ ห้อยเป็นตัวอย่างนั่นแหละครับ นั่นเราเราค่อยแกะเม็ดเราเราเอาไปเพาะได้ แต่ ที่ลุงดำพูดถึงคือ เทคนิคการปลูกน้ำเต้าลูกโป่งหรือน้ำเต้าบอลลูนนี่ หรือเขาเรียกน้ำเต้าอะไรก็ไม่รู้แต่เขาเรียกที่ลุงดำไปเอามาเขาเรียกอย่างนี้ชื่ออย่างนี้นะถ้าพูดผิดไปก็ขออภัยนะครับ นะครับ เขาเรียกมานี่ก็เรียกต่อๆกันไปนะครับ เราต้องรอให้ให้อาหารอยู่ในนี้ ไปเลี้ยงเม็ดพันธุ์ที่อยู่ในนี้ ให้เขากินอาหารจนสมบูรณ์เสร็จแล้วถึงเถามันจะ แก่จริงผ่าได้จริงแต่ก็รอรอก่อนนะ เราเห็นฟักทองปะครับเพราะว่าทองแก่แล้วตัดปั๊บปั๊บ เม็ดฟักทองอยู่ในนั้นอาจยังไม่สมบูรณ์หรือไง รอให้เขากินอาหารใน ตัวของลูกนี้หมดเจริญแล้ว หรือโตแล้วเราค่อยตัดนะครับถ้าเราจะกินลูกเล็กๆมีลูกเล็กๆให้กินประมาณ ลูกเล็กๆเราอย่าไปกินลูก ลูกแก่ลูกต่ำกว่าครึ่งโลกำลังน่ากิน อันนี้ก็ดูแก่ละ ลูกเล็กๆขนาดนี้กินเนี่ย แบบนี้ เนี่ยลูกเล็กๆแบบนี้ ประมาณครึ่งโลอ่ะครึ่งโลอย่าถึง จากครึ่งโลพอครึ่งโลลงมานะครับกินได้ ถ้าโลหนึ่งไปแล้วแก่แล้วนะครับ มีลูกเล็กๆอย่างนี้ อย่างลูกเล็กๆอย่างนี้ก็กินทานได้กินได้ทานได้ลูกเล็กๆอย่างนี้ เห็นไหม เล็กๆนี่ นะครับประมาณดูด้วยตาประมาณ ต่ำกว่าครึ่งโลลงมากินได้ ถ้ามันเกินเกินหนึ่งโลไปแล้วหรืออะไรแล้วมันจะแก่เม็ดมันจะแข็ง นะครับเราก็จะเรียก แต่ทีนี้น้ำเต้าลูกโป่งมันเป็นคือลักษณะว่า ทำเป็นสวยงามก็ได้ครับปลูกให้ชาวบ้านดู ชาวบ้านเห็นเขาก็ปลูกตาม อย่างลุงดำก็ทำซุ้มไม้ไผ่อย่างนี้ ทำซุ้มไม้ไผ่นู้นแล้วโค้งมาตรงนี้ให้ดู นะครับ นั่นแหละ พอซุ้มไม้ไผ่ทำโค้งอย่างนี้ทำเงี้ยแล้วทีนี้ สิ่งสำคัญก็คือหนึ่ง ว่าได้อะไรคนถามว่าลุงดำทำได้อะไร นะ ทำได้อะไรเราทำดีสักอย่างไม่ต้องไปหวังผลตอบแทนความสวยงามหนึ่งคนมาดูของผม เฮ้ยสวยงามนะอะไรทำแปลกๆดีสวยงามมากๆเขาว่างั้นนะ แต่ผมก็คิดว่าเออสวยงามแล้วก็ให้คนดูไปเป็นตัวอย่าง บางทีบ้านเขาอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทำสวยๆแบบผมก็ได้นะครับ นี่เขาเรียกว่าสวยงาม ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่หนึ่งเรามีเม็ดพันธุ์ก็ เดี๋ยวจะแจกให้เขาทำบุญไป นะครับนี่ สิ่งสำคัญก็คือลักษณะว่า ทำบุญได้เงินได้ทองก็มีความสุขทำบุญด้วยเขาเรียกว่า เม็ดพันธุ์น้ำเต้าหรือเม็ดพันธุ์อะไรแล้วก็สร้างตัวอย่างโดมไม้ไผ่ให้เขาดู นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ลูกสวยๆเล็กๆที่เลย ที่เลยเลิกเอาทำพันธุ์แล้วก็ เอาไปให้เขาทานกินก็ได้นะครับนี่ แต่ช่วงนี้ลุงดำก็ไว้ทำพันธุ์ เยอะเลยนะครับนี่ ให้มันสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับ นี่ ไปทางไหนก็มีแต่น้ำเต้าเห็นไหม เรียงเต็มเรียงลายไปโค้งมาฝั่งนี้ก็เห็นนะครับ ด้านหลังลุงดำก็เห็นลูกใหญ่ๆโตๆ นะครับเขาก็จะไปเป็น แบบอย่างนะครับ นี่ นะครับ แบบอย่างสวยงามนะครับ ปลูกเถอะครับทำบุญทำบุญด้วยเงินทองก็ดีทำบุญด้วยนี่ก็ดี นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับ นี่การ เก็บเมล็ดน้ำเต้าเก็บยังไงดูขั้วยังไง แล้วก็ทิ้งไว้จนขั้วหรือแห้งแดงแก๊กๆค่อยเอาค่อยปอกแล้วก็เจาะล้วงตูดก็ได้ครับ ทางก้นเนี้ย แล้วเอาล้วงเม็ดออกลูกมันก็จะได้สมบูรณ์อยู่ นะครับสมัยก่อนเขาเอาไว้ ทำเขาเรียกว่า กระติกน้ำนะครับนี่ ติกน้ำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ นี่ แค่นี้นะครับสวัสดีครับจากลุงดำครับ